แล้วกูบอกให้เลยคนที่กลัวนี่ไม่ใช่กู แต่คนที่กลัวคือนายมาครง นายมาครงนายกรัฐมนตรีฝรั่งเศสนี่กลัวจนขี้ขึ้นสมองเลยถ้าไปศาลโลกนะครับถ้าเป็นประเด็นศาลโลกระหว่างไทยกับเขมรนายมาคงนี่กลัวขี้ขึ้นสมองเลย คือมันต้องเจอมวยถูกคู่ไง ถ้าอย่างกูขึ้นศาลโลกเป็นตัวแทนของประเทศไทยแล้วไปศาลโลกกูคนเดียวจบไม่ต้องไปเอาคนอื่นเยอะเปลือง กูบอกเลยว่าเปลือง ไปเสร็จปุ๊บกูประกาศเลยว่ากูไม่รับอำนาจศาลโลกแต่วันนี้ที่กูมาเนี่ยนะครับมาในฐานะสมาชิกของสหประชาชาติ และที่สำคัญ ที่กูมาวันนี้กูมาพร้อมเรื่องที่ประเทศไทยสมัยจอมพลสฤษดิ์ขอสงวนสิทธิ์เรื่องปราสาทพระวิหาร เพราะไอ้ปราสาทพระวิหารนี่แหละคือตัวทำให้เขมรกับไทยเนี่ยอยู่กันอย่างไม่สงบแต่จุดจุดเริ่มต้นตัวชนวนเหตุคือประเทศฝรั่งเศสไหนมาคงอยู่ไหนยกมือขึ้นให้กูดูหน้าหน่อยเด้ ให้เลยกูเห็นตัวจริงเสียงจริงหน่อย เอามาคงไม่มาใช่ไหมเอาศาลโลกวันนี้กูไม่คุยกับมึงแล้วมึงไปตามไอ้มาคงมาคุยกับกู เพราะไอ้มาคงเนี่ยเป็นตัวเริ่มต้นฝรั่งเศสคือตัวปัญหาตัวเริ่มต้นแล้ววันนี้เดี๋ยวเรามาฉะกัน ถ้าเกิดศาลโลกบอกอยู่ต้องเขียนคำร้องก่อนบอกไม่เป็นไรกูเขียนไม่เป็นกูใช้โดยวาจาก็ได้ ให้มึงไปบันทึกแล้วเรียกฝรั่งเศสมาส่วนไม่เป็นไรไม่เป็นไรจะขี่วันกูไม่รู้กูรอได้กูไม่ขี้เกียจ แล้วกูไม่เรื่องมากด้วยนะกูจะกินฟองซัวกูจะกินที่อะไรของฝรั่งเศสกูกินเป็นหมดตับบดตับห่านหิมะบดละเอียดทาขนมปังกูก็กินเป็น กินเป็นหมดทุกอย่างมึงไม่ต้องกลัวเลยแล้วพอมาโครงมาเมื่อไหร่แต่วันนั้นเดี๋ยวมาฉะกัน กูจะกางสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสให้ศาลโลกแม่งดูบอกมึงแหกตาดูที่พวกมึงแหกตาดูกันทั้งหมด มีคำตรงไหนที่ในแผนที่แผนที่ตรงไหน ที่แม่งมีคำว่าคแมร์ Empire มีไหม หรือว่าคแมร์เพียวๆมีไหม อ่ะถ้าไม่มีจบนะ แล้วมีอะไรอ่ะอินโดไชน่าอินโดไชน่าคืออะไร มึงตอบกูมาศาล จริงไหม แล้วที่มึงมานั่งเถียงกันมานั่งทะเลาะกันกับเขมรนั้นมันอยู่ไหน ไอ้คแมร์เนี่ยมันอยู่ตรงไหน ไอ้มาเลอยู่ตรงไหนอินโดนีเซียอยู่ตรงไหนสิงคโปร์ล่ะฟิลิปปินส์น่ะข้างล่างกูไปเนี่ยอยู่ตรงไหนมีกันมาแล้วหรือยัง ถ้ามึงบอกว่าในสนธิสัญญาในแผนที่ไชน่าอินโดไชน่ายังไม่ปรากฏนะครับมาเลสิงคโปร์ฟิลิปปินส์อินโดนั่นก็หมายความว่าคแมร์แม่งก็ไม่มี แล้วมึงมาเถียงกับกูทำทำอะไรเนี่ย แล้วตกลงนี่มันเป็นสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสแล้วเขมรใช่ไหม ถ้าไม่ใช่เอาเขมรก็ตัดไปมึงต้องตัดปัญหาทีละอย่างออก และการบันทึกในการในการสืบพยานกันวันนั้น ในการไต่สวนเรื่องปราสาทพระวิหารเนี่ย มึงไต่สวนกันกี่วัน แล้ววันแรกเนี่ยหลักฐานเอกสารต่างๆที่มึงนำเข้ามาไต่สวนเนี่ยมีอะไรบ้าง และไอ้แผนที่หนึ่งต่อสองแสนมันมาวันไหน ใครเป็นคนยื่นมาเอาเขมรยื่นใช่ไหมเขมรมึงไปเอามาจากไหนไอ้เขมรก็บอกเอามาจากฝรั่งเศสบอกเอาฝรั่งเศสมึงเขียนตั้งแต่ตอนไหน เอาจำไม่ได้ไม่ต้องต้องจำได้ต้องจำได้หลักฐานมีอยู่ ถ้ามึงบอกมึงจำอะไรไม่ได้งั้นกูขอประกาศต่อหน้าศาลโลกกูฉีกสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสทิ้งกูจะเอากำลังบุกบุกยึดพัตบอง กูจะเอากำลังบุกยึดพัตบองเพราะกูถือว่าวันนั้นกูโดนฝรั่งเศสปล้น แล้วพวกมึงก็ไม่ต้องมาเชิญคนไทยอีกแล้วถ้าเกิดสหประชาชาติมีปัญหาลาออกกลัวกลัวหาอะไร กูอยู่กับพวกมึงกับแผ่นดินไทยแม่งมีแต่โดนพวกมึงอะแม่งขยี้เอาขยี้เอา ยู เอ็น ขยี้ไทยไม่ได้ก็เอาพวก เอ็น จี โอ มาบีบ เอ็น จี โอ มาบีบแล้วไม่พอก็เอา Amnesty มาบีบ เอานู่นเอานี่มาบีบจนประเทศกูแม่งต้องรับเด็กต่างด้าวมาไว้เลยมาไว้ในในการดูแล ทั้งทั้งที่เสียเงินเป็นสมาชิกให้มึงทุกปี กูไม่รู้หรอกว่านายกคนไหนอยากจะเงี่ยนมีตำแหน่งอยู่ตรงนั้นกูไม่อยากรู้หรอกกูอยากรู้ว่ามึงมายุ่งอะไรกับกูเท่านั้นเอง แล้วตอนที่เขมรแม่งเป็นซอมบี้เดินข้ามประเทศมา ไหนละไอ้ประเทศสหประชาชาติเนี่ยไอ้กี่ประเทศทำไมพวกมึงไม่เอาไปแบ่งดูกันบ้างอะ จริงไหม เห็นแต่พวกมึงจะเอาไอ้อยู่ใกล้ไทยเสียมเสียมมาไปเลี้ยงดูก่อน พอเกิดปัญหาไอ้พวกที่บอกให้ไปเลี้ยงดูก่อนหายหัวหมดเลย เหมือนกับพวกอุยกูอะ เวลามีปัญหาอะไรก็บอกอุ้ยไทยแม่งไอ้เหี้ยใจร้ายไทยแม่งส่งอุยกูไปไปจีนส่งมันไปตายมึงไปดูทุกวันนี้ มึงไปดูเนี่ยไอ้พวกอุยกูสิบกว่าคนที่ไปอยู่เมืองจีนเนี่ยตอนเนี้ย มันบอกรู้นี้เราไม่น่าเขียนจดหมายขอความช่วยเหลือเลย รู้นี่เราเราสมัครใจกลับบ้านไปแต่ทีแรกก็สบายไปแล้ว อยู่บ้านเราเป็นไงเปิดร้านขายของ ไหนว่าจีนโหดไหนว่าจีนดุไม่มีเดี๋ยวนี้จีนเขาเลิกทำหมดแล้ว มันเปลี่ยนแล้วทุกวันนี้โลกเปลี่ยนไปหมดแล้ว จริงไหม มีแต่พวกเราเท่านั้นที่ไม่รู้อะไรสักอย่างเลยเนี่ย นะครับขอบคุณพี่น้องที่โดเนทมานะครับจริงไหมครับ มีแต่พวกเราไม่รู้หาเหวอะไรสักอย่างเลยอ้าวนี่ใครในคนสวยกูมาอีกแล้ว น้องก้าวกับตะวันน่ารักจังเลย ยังสวยเหมือนเดิมนะหนู นะครับนะครับน้องก้าวกับตะวันนะฮะช่องก้าวกับตะวันนะครับพี่แก้วนะครับเฮียเป้านะฮะแหล่งข่าวกองตอนนี้เขมรมาในรูปแบบนักท่องเที่ยวมากับเครื่องบินเป้าหมายคือมาหางานทำก็มาหาข้อมูลด้วย ก็ประเทศไทยเราเป็นอย่างนี้ ตอนที่ถล่มกันเละเทะอยู่อยู่ๆก็นายกอิงก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเราต่อวีซ่าให้คือทางนู้นไม่ต่อให้แต่เราต่อให้อีกหกเดือน ใจดีจริงๆเลยเขาด่าพ่อมึงนะอิง ตอนนั้นนะเขาด่าพ่อมึง เขาหาว่าพ่อมึงอะโกงเอาเอกสารลับในประเทศไปให้ฮุนเซน เขาด่าพ่อมึงเขาบอกว่าพ่อมึงเนี่ยไปพูดเบื้องบนพูดหมิ่นเบื้องสูงอะ แต่มึงก็ใจดีมึงบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรารักกันเรารักกันเดี๋ยวคนเขมรต่อวีซ่าได้หกเดือนนะ คือกูก็ไม่เข้าใจชีวิตตระกูลมึงจริงๆนะอิงนะกูไม่เข้าใจจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นมึงไปกินอะไรเข้าไปเนี่ยก็ไม่รู้นะ เออถ้าเขาด่าคนสวนบ้านมึงมึงจะไม่โกรธก็ไม่เป็นไรเขาจะเขาจะด่าคนขับรถบ้านมึงก็ไม่มีปัญหาแต่นี่เขาด่าพ่อมึงเลย จริงไหมครับเออนะ นะบอยดีนะครับพี่แดนดีนะฮะ เออป่าน่าจะไปเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศแล้วเขมรโจโอ้โห ไม่ต้องไปเป็นรัฐมนตรีหรอก เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีส่งกูไปกูปราบศาลโลกหมดกูเถียงแม่งหมดอะ เพราะอะไรรู้ไหม อย่าคิดว่าผมบ้านะ ก็เพราะว่าผมไม่ได้มีผลประโยชน์ไงแล้วผมไม่มีผลประโยชน์ผมก็พูดได้ไง แต่ถ้าเมื่อไหร่ผมไปรับเงินรับทองเข้ามาแล้วผมก็จะพูดลำบากไงจริงป่ะก็เหมือนกับ เอ็ม โอ ยู อ่ะสี่เดือนก็ซื้อเวลาไปดิ พี่น้องว่าจริงไหม พอเรียกปรับเอ้ยเรื่อง เอ็ม โอ ยู ว่าไงบอกอ๋อรัฐบาลมีเวลาสี่เดือนแต่ไม่เป็นไรเราตั้งคณะกรรมาธิการก่อนเพื่อศึกษาว่ามันดีมันดีหรือไม่ดีตรงไหนก็คนทั้งประเทศแม่งบอกไม่ดีแต่รัฐบาลบอกต้องตั้ง ก็บอกตั้งก็ตั้งคือตั้งซื้อเวลา ให้มันจบไปเวลาสี่เดือนให้มันจบพอจบไปแล้วเลือกตั้งใหม่มีคนเรียกร้องให้มีการ ยกเลิก เอ็ม โอ ยู อีกก็ต้องตั้งกันอีก ไอ้ที่ตั้งคราวที่แล้วก็หมดตามวาระไปไอ้คราวใหม่ก็ตั้งขึ้นมาใหม่แล้วก็ซื้อเวลาไปเผื่อคนไทยจะลืม พี่น้องว่าจริงไม่จริงถ้าจริงกดหนึ่งให้กำลังใจผมหน่อยเอาก็อย่างตรงไปตรงมาว่าจริงหรือไม่จริง นะครับพี่อีเกิลนะครับพี่มารุตนะครับพี่อาเลสนะครับพี่ธรรมนูญนะฮะพี่แคทหนึ่งเก้าหกนะครับน้องก้าวกตะวันพี่อุ๊ฟูอัวนะครับพี่ภูล่านะครับพี่แฟตแมนบัดดีนะครับ พี่สจมหาชัยนะครับพี่ดงพญาเย็นนะฮะพี่เทวดาหน้าแมวบัดดีนะครับ ไอ้วันนี้หมวก ติ๊กต็อก ไม่มาเว้ยมันคืออะไรว่ากูชักจะเริ่มโกรธแล้วน้องมุกบัดดีค่ะ จริงไหมฮะอืม พี่นาแซนนะครับพี่วีรศักดิ์ นะพี่พานุเดชนะครับพี่ปัญญาพี่มาลีแฟมิลี่นะครับสวัสดีนะฮะ เอาจริงไหมพวกเรา แล้วดูเดี๋ยววันนี้ดูเดี๋ยวเนี่ยโอ้โหแม่งกองเบลเลอร์นะเนี่ยมันคืออะไรวะพวกเรา มันคืออะไรวะ ของมันเริ่มเสื่อมแล้วไงแม่งเอ้ย สงสัยกูต้องใส่เสื้อยันออกศึกซะละมึงไอ้เหี้ย <laughs> กูมีเสื้อยันนะมึงมึงเห็นเสื้อยันกูวะเนี่ย นี่กูกะนี่ ไปตามเมือนทมเลยนะเนี่ย แม่งเอ้ย นี่เสื้อยันกูก็มีถ้าแม่งมีคำสั่งให้กูไปตาเมือนทมกูก็จะใส่เสื้อยันไปเลย บางละจันบางละจันบางละจันเนี่ยมึงกูมีหมดนะไอ้ห่า แม่ง พี่บอกเงินหมดแล้ว แม่งปลายเดือนพอดียัดแข้งดูเนี่ยเนี่ย ดูเนี่ยเนี่ยแม่งเหลือแต่ยี่สิบเนี่ยขอบคุณพี่น้องที่โดเนทจำนวนเต็มมานะครับขอบคุณที่ลงท้ายด้วยจุดเจ็ดสองก็มาด้วยนะฮะสองสองนั่นนะดูเนี่ย เดี๋ยวจะหาว่ากูแม่งแม่งมีเนี่ยเดี๋ยวแบงค์ยี่สิบเนี่ยเนี่ย ชีวิตรันทดที่หายไอ้สัตว์และค่าทางด่วนด้วยนะ <laughs> ค่าทางด่วนด้วยนะเนี่ยดูเนี่ย กูต้องพกอย่างนี้ตลอดอ้าวหมวกก็มาเอาขอบคุณนะครับทาง TikTok นะฮะ นะครับอืม มันอะไรกันนักหนามันต้องต้องต้องให้ป๋าเตือนทุกวันต้องให้โกรธอยู่เนี่ยมันเป็นเพราะอะไร เนี่ยพอเครียดขึ้นมาก็แดกซาร่า <laughs> พี่ตากีบอกเติมแก๊สก่อนอย่าเพิ่งเติมไปเมื่อกี้นี่ เอฟ ซี เนี่ยก็รักกูเหลือเกินนะแม่งปอดเปิดก็จะพังหมดแล้ว พี่ล็อกเจ็ดเจ็ดเจ็ดสวัสดีนะครับป๋าอะไรครับขอบคุณมากนะครับพี่น้องที่ donate จำนวนเต็มมานะครับป๋าใส่ที่ล็อกคอในไลน์อ๋อถ้าใส่ที่ล็อกคอกูก็ต้องมีที่รองแขนด้วยไงมันจะได้เหมือนจริง แล้วบอกสวัสดีพี่น้องตอนนี้กูออกอากาศอยู่ชั้นที่สิบสี่ <laughs> นะครับเนี่ยเป็นแบบนี้ นะ พี่สิริวัลสวัสดีนะครับบอกแดกน้ำก่อนนะอืมพวงมาลัยไปทิ้งหรือป๋าหนุ่ยทิ้งเลยทิ้งอยู่ตรงนี้ พอเวลาใครโดนเนทมากลัวคว้าได้บางทีก็คว้าขึ้นมาใส่เองก็มีนะเคยชิน นะครับพี่เหมียวนะครับพี่ชัดชัยพี่พยัคฆ์สวัสดีนะฮะ อ่าจริงไหม และวันนี้เนี่ยนะครับ ปัญหาของเขมรกับไทยเนี่ยมันไม่มีวันจบนะ ขนาดจะทุบตึกมันยังบอกทุบไม่ได้เลยนะครับขอบคุณนะครับพี่ต้นส้มนะครับ เออพี่ต้นส้มกูก็เป็นไงเป็นประแจ นั่งทำงานทุกวันเสียตังค์เสียตังค์เรื่อยขอบคุณมากนะครับ นะฮะเออกดถูกใจให้ด้วยนะฮะอืมนะครับ เอ่อถ้าถูกหวยจะจัดให้ป๋างามๆเลยเอาไปเลยสี่สองไปซื้อไซส์เรียบร้อยแต่ลอตเตอรี่นะไม่ใช่ซื้อหวยใต้ดินนะ พอจะบอกว่าให้ไปซื้อสี่สองกลับไปกลับมาเดี๋ยวกูโดนแจ้งจับอีกนะครับขอบคุณพี่น้องที่โดเนทมานะฮะ เดี๋ยวกูโดนแจ้งจับอีกหาว่าอะไรฮะหาว่ากูแม่งให้ให้ยุยงส่งเสริมให้คนอื่นนะครับเข้าถึงการพนัน ผิดอะไรแบบเอ่อไม่ใช่ไม่ใช่สลากกินแบ่งนะเข้าถึงการพนันอะไรไอ้เมื่อปีสองสี่ปีแล้วจำไม่ได้แล้ว นะทั้งทางตรงและทางอ้อมเดี๋ยวกูซวยอีกฉะนั้นกูแนะนำให้ไปซื้อลอตเตอรี่หรือสลากกินแบ่งรัฐบาล ส่วนใครจะใช้ไหวพริบไปตีความหมายเรื่องอย่างอื่นกูไม่รู้เพราะว่าพ้นกูไปแล้วนะครับอืมนะ เออนะครับเล่นของสูงชั้นสิบสี่ป๋าระวังควายแดงขวิดนะก็ลองมาขวิดดูดิ ก็เพราะว่าอะไรเพราะกูเป็นควายมาก่อนไงเฮีย กูแม่งขึ้นทั้งเวทีราชประสงค์กูก็ขึ้นมาแล้วขึ้นไปแข่งกับอะไรณัฐวุฒิใสเกลือจตุพรพรหมพันธ์เป็นคนดึงแขนผมขึ้นไปเอง ตอนนั้นนะนะฮะตอนนั้นมาร์คอภิสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีกูนี่ขึ้นไปตรงไหนรอบขึ้นไปจนแม่ค้าขายน้ำหน้าเวทีแม่งจำหน้าได้พอขึ้นเวทีปุ๊บแม่งหิ้วน้ำมาให้กูเลยป๋าแดกน้ำก่อนนะคะ เออพี่อำนวยดีนะครับเออผมคนกัมพูชาดูอยู่นะครับอืมดีกัมพูชามาดูว่าดีจะได้รู้ว่าผู้นำคุณเป็นยังไง นะแต่ผมไม่เชื่อว่าคุณเป็นคุณเป็นคนกัมพูชาผมไม่เชื่อ <laughs> นะ เพราะส่วนใหญ่กัมพูชาก็จะเกลียดกูไง เออใจเย็นนะครับขอบคุณพี่น้องที่โดเนทมาลงท้ายด้วยจุดเก้าสองนะครับเออนะฮะ ใจเย็นๆป๋าอืมพี่กันนะครับ เออพี่ลิเวอร์พูลสวายนะครับผมตอนนี้ ยู เอ็น ทำโดนัลด์ทรัมป์โมโหมากครับผมก็ช่วยไม่ได้ วันนี้ถ้าเราไม่ไปที่ประชุมที่วันนี้ถ้าเราไม่ไปนี่นะต้องส่งรัฐมนตรีไป ถ้ารัฐมนตรีไม่ไปแล้วคุณส่งทูตอะคุณเพราะผมจะบอกให้นะ ทูตประจำทูตถาวรประจำสหประชาชาติเนี่ยเวลาไปพูดอะไรในที่ประชุมสมัชชา ไม่มีน้ำหนักนะครับเขาไม่ฟังนะครับ เขาไม่ฟังเพราะคุณเป็นฝ่ายประจำซึ่งประจำเนี่ยมันตัดสินอะไรไม่ได้ มันจะตัดสิน yes no ไม่ได้มันไม่เหมือนฝ่ายการเมืองฝ่ายการเมืองเขามีอำนาจเต็มเขาสามารถตัดสิน yes no ได้ คำพูดของนายกรัฐมนตรีหรือผู้นำหรือรัฐมนตรีมีน้ำหนัก ก็แค่ไปยืนพูดอีโออาออาอุ้ยอะไรอย่างเงี้ยแค่นี้เอง มันจะได้รู้กันไงแล้ววันนี้เนี่ยฮุนมาเน็ตมันไปบินจ่อไว้เรียบร้อยแล้ว มันกะว่าวันวันเปิดประชุมเสร็จปุ๊บพ่อมันสั่งยิงตูมปั๊บมันก็ยกมือขึ้นประท้วงบอกประเทศไทยทำร้ายมันอีกแล้ว แล้วคุณจะคิดว่าฝรั่งมันจะฉลาดอย่างเดียวเด็กว่าฝรั่งโง่ๆก็มีเต็มไปหมดเลยอะ จริงป่ะแล้วถ้าคุณไม่มีปัญญาที่จะไปคุณกลัวถึงขนาดว่าจะกลัวโดนถอดถอนกลัวจะโดนยุบพรรคกลัวจะนู่น คุณก็จ้างไอ้พวกล็อบบี้ยีสต์ไง จ้างไอ้พวกล็อบบี้ยีสต์เนี่ยมาทำงานอยู่ในกระทรวงแล้วเราก็แต่งตั้งมันไปในฐานะผู้แทนรัฐบาลมันไปพูดนู่นแล้วไม่จำเป็นต้องเป็นคนไทยก็ได้พวกล็อบบี้ยีสต์เป็นฝรั่งก็ได้ก็ไม่ได้ผิดกฎหาเหวอะไรเลยจริงไหมครับขอบคุณสำหรับของขวัญนะครับ จริงไหมฮะมันก็ไม่ได้ผิดกฎผิดเกิดอะไรกับเขาแต่วันนี้พวกเราไม่ทำกันเองรัฐบาลไม่ทำคิดไม่ถึงหรือตั้งใจโง่ผมก็ไม่เข้าใจ จริงไหมครับ จะตั้งใจโง่หรือจะอะไรผมไม่รู้แต่ที่ผมรู้ว่าถ้าเกิดสมมติว่ามันมีการเปิดประชุมสมัชชาสหประชาชาติครั้งล่าสุดเราไม่มีผู้แทนรัฐบาลไปซึ่งไม่ใช่ฝ่ายการเมืองถ้าเกิดเป็นฝ่ายประจำก็เจ๊ง เป็นฝ่ายประจำก็เจ๊งคำพูดไม่มีน้ำหนัก